เฮ้ยทุกคน มานี่ มานี่ ตามมา ร้องเพลงอยู่ดี เมื่อกี้เหลือบมาเห็น นู่น อะไร
เขาบอกว่าห้ามชี้
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเห็นลุงแล้วห้ามชี้
เมื่อตอนชี้ได้ เมื่อตอนเด็กๆ เขาบอก
นิ้วจะกุด
เขาบอกนิ้วกุดใช่ป่ะ แต่มีวิธีแก้เคล็ด
เอานิ้ว
ไม่ใช่ กูรู้ มึงไม่ต้องพูด เดี๋ยวกูจัดการเอง
อี
ตาล
อะไร
ตาล
อะไร
ชี้ไหม
ไม่ได้ชี้
เนี่ย ไม่กุดแล้ว นี่
เราไม่ได้ชี้
ไปดูลุง
เขาบอกว่า อ้าย
เออ เอากล้องมาที่ เดี๋ยวกูถือเอง เอากล้องมา เดี๋ยวพี่ถือกล้องเอง ตาล พี่จะถือ พี่จะไปถ่าย
มันมีอะไรด้วย
ปล่อยมือ ปล่อยมือ ปล่อย
ไปนะ
ปล่อย
อี เอาไปนะ
ปล่อยดิปล่อย
เอา
ไป
เอาไปเดี๋ยวนี้นะ